สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งช่องสาทิตอีกแล้ว มาเวลาเที่ยงๆ ครับ มีเมนูมาฝากพี่ตอนน้อง เอา มีต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง ใส่ไข่มดแดง เบิ่ง สดฮ้อนๆ เบิ่งว่า อากาศมันฮ้อน ใส่ไข่มดแดง ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง นี่ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ ตำเองพี่น้อง กับแกมผักกาด เอา ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาท ก่อนที่ชมคลิปก็ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับ กดติดตาม บ่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยง มาเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันครับ สดฮ้อนๆ เบิ่ง ส้มๆ สุดยอด ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้อง มดแดง ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่ ใส่ไข่ กินไส้กินหัวก่อนพี่น้อง <laughs> ไข่มัน โอ้ ส้มสดลงดีขนาด ใส่มัน มีบีพร้อมเนาะ บีใส่นำกันเด้อ ยุบใส่กับตำบักหุ่ง ขมอำลำ บีคอ ขมหวานพี่น้อง มีแฮงคัก ซดน้ำ โอ้ย ต้มปลาคอไหญ่ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง กับข้าวเที่ยงเด้อ ครับ ใส่ตำบักหุ่ง ยุบใส่กับตำบักหุ่งครับ ครับ เนื้อๆ เลยพี่น้อง เนื้อสันคอเลย หวานจืดจ่วย เนื้อๆ เลยพี่น้อง มีก้างนำครับ ระวังจักหน่อย หยิบใส่กับตำบักหุ่ง เผ็ดๆ เนื้อเอิ้น เสียงฝนมาพี่น้อง ฝนจวดมาแล้ว อู้ย คัก ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ยุบใส่กับตำบักหุ่งฮ้อนๆ บรรยากาศเที่ยงๆ กับข้าวเที่ยงพี่น้อง ว่าพี่น้องได้หยังกับข้าวเที่ยงเนาะครับ ผมใส่ปลาคอใหญ่เด้อมื้อนี้ ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดง <laughs> สุดยอด กินส่ำนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา อาหารอีสานบ้านเฮา <coughs> เอ้า มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง ฝนมาแล้ว จวดจวดจวดมา บ่ายมาแล้ว ตั้งเค้า ตกอย่างเดียว ฤดูมันบ่ว่ากัน พี่น้อง ธรรมชาติ เอา สำหรับมื้อนี้ขอตัวจากลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ สวัสดีครับ